ไม่ค่อยเจอครับพวกนี้
หมูป่า โอ้ หมูป่า โอ้
แม่นบ่มันลูกสร้างติ
<laughs> เบิ่งคักดู
มันก็มีง่วงๆลูกสร้าง
ลูกช้าง ลูกช้างหรือหมูป่า โอ้ ลูกช้างติ อ๋อ ลูกช้างน้อยช้างน้อย
ลูกสร้างแหม
แม่นแต่ว่า
นั่นน่ะสร้างแล้วเนาะ
ช้างน้อย ช้างน้อย
หมูป่า
หมูป่าครับ
เอาหมูหมูหมู
อ้าว หมูป่า
หมูป่าครับมันเป็น
หมูป่า หมูป่า โอ้ โอ้
ตัวกันจ่อๆเนาะ
<laughs>
เห็นมันเงี้ยวๆว่าง่วงมันบ่
เออวานง่วงสางติ อันนี้หมูป่านะครับ หมูป่า
ได้อยู่บ้านก็เลี้ยงอยู่
<laughs>
หมูป่าก็มี
โอ้ หมูป่า
แมว หมาเดินอยู่เต็มถนนเลยนะ เอ้าจริงกี่ตัว ตัวเดียวที่งานทอง เอาตัวเบลอเลยเต็มถนนเลยไปได้ไหมน้อง
<laughs>
คนมันคืออย่างเงี้ย
ก่อนเขามานั่งเด่นถ่ายคลิปอยู่นี่ละ ตอนเขามาเที่ยวก่อน
นี่นะครับเก็บน้ำมอสิงโต
ข้างหน้าหมาจิ้งจอกครับ
ฮะ
ข้างหน้าเป็นหมาจิ้งจอก
อ๋อ ข้างหน้าหมาจิ้งจอก อ๋อ
เสือเสือ
วิ่งข้ามไหม
อ๋อ นู่นไง ไปแล้ว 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 วิ่งข้ามมาแล้ว
ถือได้นี่
บ้านหมาจอกบ้านเฮาหั่นติน้อย
พอไปเจออีกเคยซื้อมาฝากกัน แม่งไปอยู่
อยู่ที่นี่มีมีสัตว์ ไอ้ดุร้ายไหม
ไปถึงไปถึง
มีครับ เป็นหมาในกับเป็น
เป็นอะไร
ได้ยาหาไม่ดี
หมีครับ
อ๋อ
หมีพวกหมีควาย
อ๋อ
หมีหมาอะไรพวกเนี้ยครับ
มาเคยเห็นนี่หนู
หมาจิ้งจอกนะครับผม ยามค่ำคืนออกหากิน นะครับผม
ครับเสียหนึ่งเรื่องมายังไกลวันนี้นะพี่
อืม <laughs> เออ ไอสัตว์ สัตว์ก็ไม่อยู่ไม่ไกลคนเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับเพราะเขาหนีนักล่าด้วยครับ
ก็ อ๋อหนีนักล่าด้วย อ๋อ แบบถ้าแบบตีนตีนเขาอย่างนี้เขาก็จะหนีขึ้นมาข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับบางตัวก็ลงไปอะอย่างเช่นพวกช้างก็จะลงไปพวกสัตว์
อ๋อ
เขาจะลงไปกินพวก
อ่า
ของชาวบ้านนะพวก
พืชไร่ชาวบ้านใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
แต่ถ้าอย่างนี้คือเขาจะลงมา เอ้ย เขาจะขึ้นมาอยู่ใกล้ๆคนเรา
ใช่ครับ
เราเคยไปเคลื่อนนี่แหละ
อืม
มันมีต้นเด็ดต้นอนามัยมีต้นโรงเรียน เคลื่อนเลย ของต่างประเทศ
เธอนี้ตอนเช้าๆตรงไหนบรรยากาศดี
ถ้า
พอเห็นเข้าไปสิโอ้ยโรงเรียนต้อนรับอย่างเงี้ยดีนี่มันเต่ากับพี่
เป็นท่องเที่ยวน่าจะเป็น เอ่อตรง
รถไปห้ามเข้าไปกินข้าวบน อ้าว
เขาเขียวตรงเป็นเขาเขียวเป็นผา
อ้าว
โอ้
ผาเดียวดายผาตอมใจครับ
ตอนนี้ปิดอยู่
ใช่ครับ
พาตอมใจ <laughs> ไปไหมผาเดียวได้ผาตอมใจ ไอ้ไอ้ไอ้
บ่บ่คนละทางคนละทาง
ไอ้ ไอ้ ไอ้น้องสิงห์ไอ้นี้
บ่
ไอ้นี่พี่เสือ <laughs> แม่นเขาเหรอเนาะเฮ้อ
ปวดหู
นั่นหน่อยก็ได้นะ วันลมดีใช่ปะ
เขาคือว่ามีสามห้อง
ไปตามของพี่น้องของนึงบ่
เนี่ย
เจ้าไปนอนสองห้องข้างใน
เออ
อืม
นะ
โอ้ คือลงแห้งเถอะเนาะบัดนี้ฝนตก
คือว่า
<laughs> โอ้ ฝนตก
พูดไม่แล้ว
ตรงนี้จะเป็น
เดี๋ยวเราจะวน
ไปอีกมาเนี่ย
วนไปตรงสนามกอล์ฟต่อ
ต้อง ลงบ้านจอดเนี่ยเนี่ย
โอเค วนตรงไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวไปวนตรงโป่งอ่ะตรงชมรมเพื่อนนะ
อ๋อ
สี่สิบเอ็ดกิโล ฮอดปากซอง
อ๋อ มีว่า มันมีสามสิบกิโลหรือทางแยก โอ้โหโอ้โหสิบโล
อยาก
ไม่ยังก่อน
ตะกี้ว่าหาผักน้ำน้ำมันนี่แหละ
รอหาทางน้ำ
เราหาผักหนามไปแกง
เออ
อืม
โอ
ท้ายเดือนเนี่ย้
<laughs> โอ้ก็คือปลายเดือน
เออ
ปลายเดือนต้องมาหาของป่าไปกิน
อืม ต้มใส่กับมาม่าก็ได้แล้วผักน้ำ
<laughs>
ต้น
เออ
ต้นเดือนยังสิ้นหมูสิ้นงัวนะที
เออ
ท้ายเดือนยังแต่ผักน้ำ สิ้นเบิด
โอ้ ประกันนี้ ก็จะยกไหลของมึงอ่ะ
โอ้ย
<laughs> ครับผมมากัน
นี่แหละน้ำผัก
บ่แพงเลยอยู่พุ่น ทั้งพุ่น
แม่นบ่
ไปไปหลงอยู่ไสก่อน ที่ว่าไปสำรวจเส้นทาง
โอ้ดังพูนเลยไปอีก
อ๋อ แต่ก่อนในการ
ลงปลาเหรอ
แต่ก่อนแต่ก่อนทำงานอยู่ที่นี่นะครับ ไปสำรวจเส้นทาง ตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะไปสองคืน
มาแล้วเนี่ย
ปาเข้าไปจะขึ้นบ่เนี่ย
สามคืน
<laughs> สามคืนคืนสุดท้ายเฮ็ดจังไดกินบ่เนี่ย
ต้มผักน้ำกิน
<laughs> โอ้โอ้
จากนั้นที่นั้นมันเยอะเลย
นี่ครับผม
เอ๊ยยังไงยังออกมาได้ปะเนี่ย
เอามันไป มันบ่หลบดอกแต่ว่ามันอันนี้
มันไปไกลเลย
มันไปไกลโพด
เออไปนาน
เออ
ย่างไปมันก็เพื่อนไปเรื่อยๆย่ำกลับมันโดด
ไปนานจริงๆเลยเนี่ย
เออ
ต้องนอนต่อ
เออ นะครับ
บ่ค่อยมีดอกมีแต่รุ่นผู้วิวเข้าไป
ถ้าถ้าเสือนี่ต้องไปห้วยขาแข่งบ่หน่อย
รถวิโก้หั่น
เอาหน่อย เสือนี่ต้องไปห้วยขาแข่งกันบ่
โอ้ยแข่งเขาไปเขาดอก
เหรอ
เขาก็ไปแค่จุดบริการนักท่องเที่ยวซื้อเขาป่าบ่ได้
อ๋อ ที่ไปสิบหามือให้พอเสือเสือเสือบ่
ก็ได้ฟังได้ยินแต่เสียงมันฮ้อง
เออเอออยู่
โอ้ <laughs>
โอ้ก็ได้ยินเสียงห้องไปไกลเนาะเขาสุดกวางกันเด้เนาะ
พูดอะไรยุบไป ยุบยุบไปไม่มัน
เขาสุดกวางเลยเออเอออยู่นั่น
สิบหาขึ้นไปเห็นหยังก็อยู่ห้วยขาแข่ง
ย่าง สำรวจป่าแหละ
โอ้สิบห้าคืนเดินสำรวจป่า
นับสัตว์นับสัตว์
โอ้ไปนับบ่ได้จักโต <laughs>
แล้วจะกับหัวใจแน่แล้ว
แค่แค่จักตัว
เออ จดใจแน่ เอาก็ฝันพ่อก็จดไปแน่แหละ
เออ อ่ะตรงนี้มาฝนไม่ตก
เอามากินโป่ง
อ๋อ อันนี้ที่เป็น
เขาเรียกว่าโซ่ ย่ามมันเขาเกี่ยมาเทลง
อ๋อ
เข้ม
<laughs> โอ้โห
เจ้าอย่าบอกแม่ล่ะ
หูดีขนาดจะเมาอย่าเมาไหมล่ะเอออย่าปากไหมล่ะ
เออ
โอ้ปลาใหม่เองเนี่ยมามามาบอกเขาเจ้าเบิร์ดวันนี้ไหม
เจ้าอย่าบอกสุดเออ เฮ็ดไปเออเฮ็ดไปสู้หรอกมันเฮ็ดเดินไปหนีมาติ
เออเดี๋ยวสัตว์ก็มากินกับบ่ว่าเด้แต่ว่าเอาเกลือมาเทป่ะ
ต้องเลี้ยงหัวละติ
<laughs>
หลักวิชาการมันโป่งเทียมโป่งเทียม
อ๋อโป่งเทียมอ๋อ
เติมเกลือแร่ เติมเกลือแร่ให้สัตว์
เม่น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  เม่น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 เห็นแต่ตอน ตอนมาแล้วก็ตอนกลับ
มันตัวเก่าอ่ะ
อ๋อฮะ
ว่าคนละหมอง
คนละที่คนละที่
แม่นปะ อืม
อ๋อครับเม่น เม่นน้อย โอเคครับ
กูก็ใส่มือ
เม่น
จอดมาจอดโอ้ไว้ยังมาจอดเนาะ
ผ่านหน้าเลย วิ่งผ่านหน้าเลยวิ่งผ่านหน้าเลย โอ้โห
หน้าเขาจะเหมือน หมาไทย
โอ้
มาไหน
หมาในต่างหากเนี่ยหมาใน
เยอะใช่ไหม แถวนี้เม่นจะเยอะใช่ไหมอ๋อโน่นนะ ทำไมมองเห็นวะนะทำไมเรามองไม่เห็นวะ <laughs>
เดินอยู่
เออ
เตรียมเลย
ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม เสียงบังเลง นี่เม่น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 โอ้ตัวใหญ่วะ โอ้เม่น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 
เห็นห้อง
เม่นห้องว่าป้องแรงเลย เออ
โอ้เห็นแตะดากไว้ไว้เนาะ
เออหันมาเบมาโซดากให้เบิ่ง อ๋อ
ประมาณหกสิบปีครับยกเลิก
ห้าหกสิบปี
ตั้งแต่ยกเป็นมรดกโลกครับเขาใหญ่ก็เลยยกเลิก
อ๋อ
สนามกอล์ฟ
สนามกอล์ฟเดิม
สนามกอล์ฟ
สนามกอล์ฟเก่า นี่ครับสนามกอล์ฟเก่า ตอนนี้เขาใหญ่เป็นมรดกโลกแล้วใช่ปะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ครับ
เคยมานั่งสวดมนต์
ส่วนมันยังดีวะ
มานั่งสวดมนต์อยู่ตั้งเพีย
เออปีใดเขาพระมาสองพันกว่ารูปครับ มาสวดมนต์เท่านี้แล้ว
หาจิ้งจอกครับ
หมาจิ้งจอกครับหมาจิ้งจอกอยู่ข้างหน้าเอาไปไหนละโอ้ขึ้นเข้าป่าไปแล้ว อ๋อนี่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> โอ้ไม่เป็น กวาง
เนี่ย
ก็เห็นเก่งมิแต่กวางเก่งหลายเด้
กวางกวาง
สาวสาว สาวเบิ่งอันนี้ เก่ง
กวาง
กวาง
อืม
สีเลยติกวาง
หรือไม่อยากลงไปตรงปากช่อง
เอาโทรศัพท์ซี้ไปเขาเบิ่งกวางแต่ว่าเห็น
จะไปจุดชมวิวครับลงไปตรงปากช่องครับ
อืม อืม
มันจะเห็นหมอกครับถ้าไปตอนเช้า
เพิ่นไปข้างกันเรื่องสายไฟหยังเงี้ย
ข้าง
โทรศัพท์เพิ่น
ข้างอยู่เพิ่งเงินแล้วนะ
ข้างกันเรื่องสายไฟ
อย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าเด้อเอาโทรศัพท์ก่อน อย่าฝ่าเด้อ โซเฟอร์
เพิ่นข้างกันเรื่องสายไฟ
เป็นลิงชนิดหนึ่งครับ
โอ้ข้าง ว่าเหมือนแมวเลยอะ แมว <laughs> ไปแล้ว
แมวมันเป็นสัตว์ป่าวะมี
เออ
มันมีแมวป่าบ่วะ
มีครับมีครับ
มีอะ
อ๋อ
แนวบ้านสิพาไปเบิ่งมือน่ะเติมน้ำมันอยู่เพิ่นตัวบักใหญ่หนึ่ง ไหนขวด
เอาฝากหน่อยถ้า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  ถ้าใครอยากมาเที่ยวต้องทำไงบ้างครับผม
ก็มาที่เขาใหญ่ครับ
โอ้มาที่เขาใหญ่ไม่ไม่แต่ช่องทางติดต่อล่ะ
ผมครับ ติดต่อศูนย์บริการเลยครับ
อ๋อติดต่อคือมาแล้วติดต่อศูนย์บริการ
ใช่ครับ
ก่อนกี่โมงถ้าขึ้นมาบนเนี้ยครับ
ก็ถึงตอนประมาณหนึ่งทุ่มครับเขาจะตัดคิวครับถ้ามาจองส่องสัตว์นะครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
ครับ
อ่ะแล้วถ้าติดต่อน้องล่ะ <laughs>